กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ LISA BLACKPINK นะกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า LISA BLACKPINK ไม่ค่อยโด่งดังเท่าไหร่ในเรื่องการเต้นเก่งงั้นหรือ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่าไอดอลคนอื่นๆที่เก่งเรื่องเต้นเขาจะได้โอกาสโชว์บ่อยๆตามรายการหรือสื่อบ้านเขาแต่ลิซ่าออกรายการนับครั้งได้เลยแทบไม่ค่อยได้โชว์ของตัวเองด้วยไม่ค่อยเข้าใจน้องตรงนี้หรือค่ายสั่งกักโชว์แค่นั้นออกรายการส่วนใหญ่เน้นเต้นตลกสนุกสนุกมากกว่าจะจริงจังแต่คนรอบข้างคงรู้แหละว่าลิซ่าระดับไหนอย่างที่เต้นระดับโลกเรียกยังไงนะฮะ ความคิดเห็นที่สองเลยละกันนะครับผม ไม่แปลกใจเลยที่เนติเซนเขาไม่ค่อยอวยเลยไม่ค่อยรู้หรือไม่ค่อยมีอะไรให้อวยเพราะงานไม่ค่อยได้ออก แต่ต่างประเทศลิซ่าดังในหมู่ non K-pop และ fancam ที่ปล่อยในปี สองพันสิบเก้า ยอดวิวฝั่งไอดอลหญิงน่าจะเยอะสุดถ้าจำไม่ผิดถ้าให้จัด top สิบ ยอดวิว fancam ที่ปล่อยมาในปีนี้ ยอดวิวที่เยอะที่สุดในปีนี้ลิซ่าน่าจะติดเกือบๆครึ่งรวมทั้งหญิงและชาย เป็น fancam ที่เต้นเพลงอื่นไม่ใช่เพลงประจำวงน่าจะเป็นคุณสมบัติเดียวที่เหนือกว่าไอดอลคนอื่นตรงเต้นเป็นไวรัลได้มาดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับผม ไม่ใช่คุณสมบัติเดียวหรอกครับคุณก็เวอร์ไปโปรเต้นสายเคป๊อปมักยึดติดกับความเป๊ะมากไปแล้วไปตัดสินการเต้นของลิสลิสมีทักษะระดับสูงในการดึงดูดผู้ชมหน้าเวทีและหน้ากล้องเป็นทักษะของซูเปอร์สตาร์ที่สอนกันได้ยากไม่ใช่แค่เต้นไวรัลอย่างเดียวอะไรนั่นแบบที่คุณบอกไม่งั้นเซรีนคงไม่เอาไปเป็น muse ออกงานแฟชั่นถ่ายปกรัวๆหรอกถ้ามีดีแค่นั้นผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นโลกด้วยนะอย่าลืมไม่เกี่ยวกับการเต้นเลยด้วยซ้ำอย่าใช้การเต้นของ เคป๊อปเป็นมาตรฐานตัดสินคนอื่นครับ อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม น้องมีของนะแต่เหมือนจะโดนกักๆไว้ยังเห็นน้องเต้นฮิปฮอปจังเชื่อว่าก่อนไปจีนน่าจะได้ปล่อยของก่อนไปเป็น mentor เหมือนเคยเห็นข่าวว่าน้องได้เป็น mentor ครูสอนเต้นในรายการไอดอลชื่อดังของจีนเนี่ยครับตอนประกาศว่าน้องได้เป็นพร้อมรูปกับคลิปติดเทรนในเว็บเวลบูของจีนเลยนะ เข้าใจนะว่าลิซ่าไม่ค่อยได้ออกรายการเก่าแต่ YouTube ไม่ได้เข้าถึงมักเกิลพวกนั้นบ้างเหรือน่าสงสารคนที่มาตั้งคำถามอยู่นะฮะ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม อ่านคอมเมนต์ที่แปลในดิเซนเก่าเต้นสวอล่านี่ไวรัลมากเลยนะ วันก่อนยังเห็นดาราเกาหลีเต้นในรายการ Running Man อยู่เลย ไวรัลไปวงการเกมการ์ตูน รายการทีวี ทั้งไทยและต่างประเทศ ยิ่งในไทยบางคนนึกถึงลิซ่า นึกถึงท่าเต้นสวอล่าก็มีนะฮะ อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ถ้าในเกาดังพอตัว มีเพจเอาคลิปเต้นน้องไปลงหลายคลิป ยอดวิวก็หลักแสน แต่ถ้าไม่นับยอดวิวก็ไปดูพวกคลาสเต้นเกาหลี ก็มีคนสอนท่าเต้นสวรลาของลิซ่านะ ล่าสุดคือมีดาราเอาไปเต้นในรายการ Running Man แต่เห็นด้วยอย่างหนึ่งคือถ้าในหมู่มักเกิลที่ไม่ตามเคป๊อปเลย น้องอาจไม่เป็นที่รู้จัก เพราะความสามารถของน้องไม่เคยถูกนำเสนอในสื่อช่องหลักเลย หมายถึงแบบไปเดียวๆไม่ใช่ช่วงโปรโมททั้งวงนะ ซึ่งสำหรับเราก็ไม่เป็นอะไรนะ พอนอกเกานี่คือชื่อเสียงของน้องแบบแรงมาก จนตอนนี้เทรนของน้องก็ยังติดลำดับที่สองใน YouTube Worldwide อยู่ สำหรับคลิปนาทีกว่าๆวันแรกน้องซนกับศิลปินชาย คิดว่าน่าจะเป็นคนละดินนะ มียอดผู้ติดตามประมาณ ยี่สิบ ล้านในช่องเขาอ่ะ เขาปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่มาพอดี ซึ่งเวลานี้เขาลงไปแล้ว แต่น้องก็ยังอยู่ ดังนั้นค่อยๆให้กระแสนอกบ้านแทรกซึมเข้าไป แต่ต่อให้แทรกซึมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะมีอีกหลายประเทศมากๆ ที่เคซี่น้อง แค่นี้เราก็พอใจแล้ว ส่วนที่บอกว่าน้องจะนูกูในเกาหลีหรือไม่ ดูคลิปเต้นหลายๆคลิปเอาละกัน ตอนน้องมาไทยแล้วกลับเกาหลีอ่ะ แล้วย้อนไปตอนที่น้องเรียนใหม่ๆดู ว่าจำนวนคนเพิ่มมากขนาดไหน บางทีเราไม่ได้อยู่ในบ้านเมืองเขา ได้ยินเขาบอกมา ว่าน้องไม่ค่อยได้รับความนิยมมาตลอด แต่พอมาเห็นคลิปแบบว่าคือจบเรื่องเลย เด็กนูกูที่ไหนสื่อจะวิ่งตามเป็นพวนขนาดนี้นะฮะ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับ เอาจริงๆ ถ้าไอดอลเกาดังระดับโลกเท่าลิซ่า สื่อเกาคงออกข่าวให้ทุกวัน แล้วอวยไปถึงสามโลกแล้ว แต่เผอิญไม่ค่อยได้ออกสื่อในประเทศเขา คนทั่วไปเลยไม่ค่อยรู้ แต่รุ่นเด็กๆที่ตามข่าวไอดอลตามโซเชียลตลอด น่าจะรู้จักน้องดี ขยับตัวทีสื่อนอกก็พูดถึงตลอด ส่วนเรื่องใครเต้นเก่งกว่าใคร อย่าไปเปรียบเทียบกันเลย มันวัดยากมากครับ เหมือนถามใครหล่อใครสวยกว่าใครนั่นแหละ แล้วแต่ taste คนเลย เอาเป็นว่าในระดับไอดอลนักเต้น gen นี้ลิซ่าดังสุดครับ เก่งไม่เก่งไม่รู้ แต่เต้นได้แตะใจคนได้ mass สุดละกัน อีกความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม ในเกาอาจจะโกรธลิซ่าเพราะเป็นต่างชาติ แต่คนไทยที่กดลิซ่าเนี่ยจะเรียกว่ายังไงดี ไม่ใช่ตัวท็อปด้านเต้นบ้าง ดังแต่คนที่ชอบบ้าง ประทานโทษช่วยเปิดตาเปิดดูโลกบ้าง นักเต้นระดับโลกครูสอนเต้นอวยแล้วอวยอีก ล่าสุดไปเป็นครูสอนเต้นในรายการไอดอล จะเอาขนาดไหนอีก ดังกว่านี้ก็ทีมนักเต้นระดับโลกแล้วจริงๆ โมโมซึนกิขนาดแฟนคลับของทั้งสอง ยังไม่กดลิซ่าเรื่องเต้นเลย นี่มาถึงบอกยังไม่ถึงขั้นนะฮะ จะต่ออีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ในเกาหลีไม่ค่อยทำข่าวลิซ่า คนเกาหลีเลยไม่ค่อยรู้ลิซ่าเต้นเก่งขนาดไหน แต่คนทั่วโลกรู้ อันดับหนึ่งมันต้องพิสูจน์ด้วยผลงานครับ ง่ายที่สุดแล้ว เหมือนนักร้องประกวดแหละครับ มันมีหลายเวที ต่างคนต่างได้ที่หนึ่งในเวทีของตัวเอง แต่สุดท้ายผู้คนจะเป็นคนตัดสินว่าคุณเป็นที่หนึ่งในที่หนึ่ง หรือเหนือกว่าที่หนึ่งไปอีก ถ้าแค่เกาหลีประเทศเดียวก็แค่ช่างมันเลย ขนาดวงทั้งวงไปงานเทศกาลใหญ่ระดับโลกได้ รางวัลสถิติก็ได้มาแล้ว เกาหลีเพิ่งตาสว่างแค่สองเดือนที่ผ่านมานี่เอง ออกข่าวแบบออกไปเถอะไอ้บิงแปดคนจะได้มีงานทำ ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม ในเกาหลีใต้มีคนไม่ชอบลิซ่าเยอะครับ เพราะเป็นคนไทยไม่มีเกาหลีได้ปนเลย เพราะเป็นคนไทยไม่มีเกาหลีใต้ปนเลย คนเกาหลีใต้ต้องเข้าใจว่าชาตินิยม และไต่อันดับทางเศรษฐกิจการเมืองขึ้นมาจนเจริญ เลยมีความรักชาติมากกว่าไทยเยอะ ถ้ามีนักร้องคนไทยปนมา แต่ดันดังกว่าคนเกาหลีใต้ คงแอนตี้อย่างแน่นอน แต่การเต้นเก่งและความนิยมที่สังคมโซเชียลก็ฟ้องอยู่แล้วว่าเป็นที่นิยมมากกว่าอีกสามคนแน่นอนนะครับ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม ไอดอลคนอื่นๆที่เก่งเรื่องเต้น เขาจะได้โอกาสโชว์บ่อยๆ ตามรายการหรือสื่อบ้านเขา แต่ลิซ่าออกรายการนับครั้งได้เลย แถมไม่ค่อยโชว์ของตัวเองด้วย ไม่เข้าใจน้องตรงนี้ หรือค่ายสั่งกักโชว์แค่นั้น ออกรายการส่วนใหญ่เน้นเต้นตลกตลกสนุกมากกว่า จะจริงจังแต่คนรอบข้างคงรู้แหละว่าลิซ่าดังระดับไหนนะฮะ ไม่แปลกใจเลยที่เนติเซนเขาไม่ค่อยอวยเลยไม่ค่อยรู้ หรือไม่ค่อยมีอะไรให้อวย เพราะงานไม่ค่อยได้ออก แต่ต่างประเทศลิซ่าดังในหมู่นอนเคป๊อปและแฟนแคมที่ปล่อยในปี สองพันสิบเก้า ยอดวิวฝั่งไอดอลหญิงน่าจะเยอะสุดถ้าจำไม่ผิด ถ้าให้จัด top สิบ ยอดวิว fancam ที่ปล่อยมาในปีนี้ ยอดวิวที่เยอะที่สุดในปีนี้ลิซ่าน่าจะติดเกือบเกือบครึ่ง รวมทั้งหญิงและชายเป็น fancam ที่เต้นเพลงอื่นไม่ใช่เพลงประจำวง น่าจะเป็นคุณสมบัติเดียวที่เหนือกว่าไอดอลคนอื่น ตรงเต้นเป็นไวรัลได้ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม เข้าใจนะว่าลิซ่าไม่ค่อยออกรายการเกา แต่ YouTube ไม่ได้เข้าถึงมักเกิลพวกนั้นบ้างหรือไง อ่านคอมเมนต์ที่แปลในดิเซนเกาเต้นสวอลล่านี่ไวรัลมากเลยนะ วันก่อนยังเห็นดาราเกาหลีเต้นในรายการ Running Man เลย ไวรัลไปวงการเกมการ์ตูน รายการทีวี ทั้งไทยและต่างประเทศ ยิ่งในไทยบางคนนึกถึงลิซ่า นึกถึงท่าเต้นสวอลล่าก็มี ถ้าในเกาก็ดังพอตัว มีเพจเอาคลิปเต้นน้องไปลงหลายคลิป ยอดวิวก็หลักแสน แต่ถ้าไม่นับยอดวิวก็ไปดูพวกคลาสเต้นเกาหลี ก็มีคนสอนท่าเต้นสวอลล่าของลิซ่า ล่าสุดคือมีดาราเอาไปเต้นในรายการ Running Man แต่เห็นด้วยอย่างหนึ่งคือ ถ้าในหมู่มักเกิลที่ไม่ตามเคป๊อปเลย น้องอาจไม่เป็นที่รู้จัก เพราะความสามารถของน้องไม่เคยถูกนำเสนอในสื่อช่องหลักเลย ไม่ใช่ช่วงโปรโมททั้งวงนะ ซึ่งสำหรับเราก็ไม่เป็นอะไรนะ เพราะนอกเกาเนี่ยคือชื่อน้องแบบแรงมากๆ จนตอนนี้เทรนของน้องก็ยังติดลำดับที่สองใน YouTube Worldwide สำหรับคลิปนาทีกว่าๆวันแรกน้องซนกับศิลปินชายคิดว่าน่าจะเป็นคนละดินนะมียอดผู้ติดตามประมาณยี่สิบล้านในช่องเขาปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่มาพอดีส่วนที่บอกว่าน้องจะนูกูในเกาหรือไม่นะฮะตอนน้องมาไทยแล้วกลับเกาหลีอ่ะแล้วย้อนไปตอนที่น้องเดบิวต์ใหม่ๆดูนะว่าจำนวนคนเพิ่มมากขนาดไหนบางทีเราไม่ได้อยู่ในบ้านเมืองเขาได้ยินเขาบอกมาว่าน้องไม่ค่อยได้รับความนิยมมาตลอดแต่พอเห็นแบบว่าหลายๆอย่างเด็กนูกูที่ไหนสื่อจะวิ่งตามเป็นพวนขนาดนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับคลิปหน้าอยากพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ